สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ครับก็เป็น vlog นะครับที่เราไม่ได้ทำกันมานาน
ค่ะ แบบสบายๆเนาะ
นะฮะคือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันมาจากว่าช่วงที่ผ่านมานะครับก็จะมีคอนโดที่มีการออกแบบต่างๆมากมายนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีโครงการนี้เนี่ยที่เราพามาดูวันนี้มันเป็นห้องที่มีการไล่ระดับภายในห้องนะปกติเราจะเห็นเป็นห้องเนี่ย
อืม สองชั้นค่ะ
สองชั้นเนี่ย
อืม
อันนี้เขาไล่ระดับไปถึงสาม step
สาม อืม
นะเหมือนเหมือนแบบมีพื้นที่ใช้สอยได้เดินขึ้นเดินลงได้สามระดับ ก็เลยอยากจะพาทุกคนมาดูนะฮะที่นี่ที่เราอยู่นะครับนั่นก็คือ
Aspire ห้วยขวางค่ะ
นั่นเอง เดี๋ยวเล่าเรื่องคอนเซปต์โครงการกันสักเล็กน้อยฮะเป็นคอนโดที่เรียงกันแบบนี้นะครับจากบ่
ใช
ริเวณด้านหน้านะครับคือที่ดินเนี่ยมันจะเป็นแนวแบบแนวยาวเป็นตอนลึกลงไปอย่างนี้นะครับวิธีการจัดวางตัวอาคารของเขาก็จะเลยเรียงไปครับตั้งแต่ด้านหน้าเนาะ
ตอนลึก ค่ะ อันนี้ สามสิบสี่ ชั้น
ครับ
สามสิบห้า ชั้น แล้วก็อาคารจอดรถ สิบเจ็ด ชั้นข้างบนมีส่วนกลาง
เยอะมาก นะฮะ
ค่ะ
แล้วตัวไฮไลท์เนี่ยมันจะเป็นแบบ ต่อเนื่องกันครับชั้นนี้ครับทุกคนก็คือจากอาคารจอดรถอย่างนี้เนี่ยนะเราจะเห็นจากด้านหลังเลย
อ่า เป็นส่วนกลาง
อาคารจอดรถเนี่ยตรงนี้ด้านบนของที่เป็นตัว rooftop ของอาคารจอดรถนะครับก็จะเป็น facility สระว่ายน้ำสวยๆแล้วก็สไลเดอร์
ค่ะ ใช่ สไลเดอร์ <laughs> สนุกแน่นอน
นะฮะ อยู่ห้วยขวางมีสไลเดอร์หลายโครงการนะ แล้วก็นี่ครับเชื่อมต่อกันมาเลยตรง
ค่ะ อ่า
ช่องนี้นะฮะสีแดงนะครับแล้วก็ต่อยาวกันไป
ก็คือเดินยาวๆก็เป็นส่วนกลางที่เขามี
ครับ
สามสิบสาม กิจกรรม
ทำให้การจัดตรงนี้ก็คือข้างบนข้างล่างจริงก็ใช้ได้ค่อนข้างไม่ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่
ที่เห็นคือเพดานสูงด้วยนะคะโปร่งมากตรง
ใช่ตรงฟลอร์นี้นะครับจะสูงมากสูงกว่าฟลอร์อื่นทีนี้ด้านบนสุดก็ยังแบบมีเป็นพื้นที่เหมือนเป็นสวนให้เดินได้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะสวนบนดาดฟ้า
แล้วก็จะมีพวกนี้มีชั้นชั้นตรงกลางตรงนี้นะฟลอร์ตรงกลางด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะแต่ตัวไฮไลท์เนี่ยอันนี้เป็นคร่าวๆก็ราคาก็จะอยู่ประมาณแสน ต้นๆนะครับก็เริ่มประมาณแสนหนึ่งแสนสองนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูนิดนึงว่าไอ้ห้องเนี่ยมันจะมีความพิเศษก็คือมันจะมีห้องธรรมดา ที่เป็น simplex simplex ก็คือเป็นห้อง ชั้นปกติ
ชั้นเดียวปกติ
อ่าปกติ
ค่ะ
ส่วนที่เป็นระดับสองชั้นเนี่ยเขาใช้คำว่า trip triplex
ค่ะ เป็น New Triplex ของเขา
มันสามสามระดับนะ มันก็จะมีตั้งแต่ชั้นยี่สิบเก้า
ค่ะไปถึงสามสิบสี่
ไปจนถึงสามสิบสี่แต่ขอทุกคนดูนี่ <laughs> ขอดูสีแดง
นี่คือ โซลนะคะ สีแดง
นี่คือชั้นที่เป็น triplex นะยี่สิบเก้า
นี่คือยี่สิบเก้า ค่ะ
อ่ะ ไล่แบบนี้
สามสิบ
สามสิบก็แดง หมดนะครับสามสิบเอ็ดแดง
แดงค่ะ ไปจนถึง สามสิบสี่
ก็ พูดง่ายๆว่า
แดง
หมดแล้วแล้วถามว่าแล้วถามว่าอ้าว
หมดแล้ว ไวมาก
คุณต้นคุณอายครับแล้วเอามาให้เราดูทำไมก็ จริงๆแล้วมันจะได้เห็นว่าเฮ้ยมันขายดีนะดูน่าสนใจนะ
ค่ะ ใช่
เอ พี ทำเพิ่มไหม <laughs> กับที่อื่นก็ได้หรือที่ไหนก็ได้นะครับมันเป็นเป็นการออกแบบที่ดีซึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในกันหน่อยนะตามไปดูกันเลยครับ
ค่ะ
ที่นี่เนี่ยจะมี show unit สองห้อง
ค่ะ
นะครับ ห้องแรกที่เราเนี่ยอยากจะพามาดูนะครับก็คือ Triplex เนี่ยแหละที่เขาบอกนะครับ
ค่ะ ซึ่ง type นี้เนี่ยเขาก็จะเริ่มที่ ยี่สิบเจ็ด ไปจนถึง
อ่า
สี่สิบห้า
ใช่
ตารางเมตรไม่รวมชั้นบน
เป็นพื้นที่ชั้นล่างนะครับก็เหมือนกันกับแปลนของ
ค่ะ
Simplex
Simplex ก็มีตั้งแต่
คือพูดง่ายว่าข้างล่างเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็น base เดียวกัน แต่เติมพื้นที่ข้างบนขึ้นไปนะครับ
ค่ะ ใช่
อันเนี้ยมีหลายที่แล้วเดี๋ยวมาดูกันได้นะฮะห้องก็ยังมีอยู่มาดู
ค่ะ
อันเนี้ยกลัวเดี๋ยวอีกไม่นานเขาจะปิด <laughs> เขาจะเปลี่ยนไปทำห้องอื่นนะครับ เพราะว่ามันขายหมดแล้ว เดี๋ยวเราพามาดู space ด้านในกันหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ เข้ามาเนี่ยก็จะเหมือนกับคอนโดที่เราเห็นทั่วไปเนาะ
ใช่ สองชั้นก็คือเข้ามาเป็นครัวปิดก่อนนะคะ
อืม
อันนี้นี่อยู่มานานแล้วนะคะพี่ต้น
<laughs> มันดูแห้งใช่ไหมดูน้องน้องน้องหงอย
<laughs> อ๋อมันเป็นดีไซน์ของเขาค่ะ
อ่าเป็นดีไซน์นะครับ
แล้วก็เข้ามาเป็นครัวปิดตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเลย ก็ปิดตรงนี้หมดกลิ่นควันใดๆค่ะ
อ่า ก็เป็น space แบบที่เราเคยเห็นแหละนะครับ ที่อยากจะให้เป็นสังเกตก็คือว่าเวลาเขาทำอย่างเงี้ยก็ใช้เขาใช้กระจกสามตอนเห็นไหม
ใช
เวลามัน่เปิดอะเปิดสุดเนี่ย
ค่ะ
พื้นที่ที่มันเดินเข้าออกอะมันจะเยอะมันเดินเข้าออกง่ายนะครับ
เยอะเลย
ก็ใช้ตรงนี้
ค่ะ
ส่วนห้องน้ำนี่ก็เป็นมาตรฐานของเขาแหละนะ ก็จะมีส่วนที่เป็นแบบส่วนเปียกส่วนแห้งนะครับกั้นเอาไว้ ระยะตรงเนี้ยก็จะเห็นว่ามันไม่สูงมากกับเราเท่าไหร่
ค่ะ
นะเพราะมันมีพื้นที่ข้างบนหัวเราด้วยนะครับ เข้ามาด้านในอย่างเงี้ยพูดถึงเรื่องของคอนโดก่อนปัญหาที่เราเจอทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่ในคอนโดอะ
ค่ะ
อะไรบ้าง
คือไม่ค่อยมีพื้นที่กินข้าว
อ่านี่ค่ะ พื้นที่เก็บของจะเก็บตรงไหนไม่มี
ใช่ แล้วก็ถ้าเป็นสองชั้นเนี่ย
นะครับ
ห้องน้ำอะต้องลงมาเข้าข้างล่าง
เออ ที่เนี่ยมีหมด
ค่ะ
มีหมดเลยแก้หมดเลย pain point ที่พี่ที่พี่ชอบมากก็คืออย่างแรกนะครับนี่เราเห็นมาตรงไปนะให้ทุกคนดูก่อนนะ
ค่ะ
นี่ก็จะมีเข้าไปเนี่ยด้านในก็จะเป็นส่วน อาร์ แอล ไอ ไปนั่งก็จะมีส่วนที่แบบเป็น
นี่ตรงนี้ก็วางได้ใกล้ๆกับครัว
นะกินข้าวนะ อ่า
ค่ะ
เนี่ยนะก็เป็นกินส่วนกินข้าวนะก็จะมีและวางนี้ร้อยแล้วด้านในสุดก็จะเป็นส่วน living area นะครับ
ค่ะ
ลึกเข้าไปข้างในอีกแต่ที่เห็นตรงนี้เนี่ยข้างๆเนี่ยนะ
อันนี้พี่ต้นเรียกว่าห้องแฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ไหมคะ
บันได เอออันนี้บันไดที่ไปชั้นสองแล้วก็ตรงนี้ครับ space ที่อยู่ด้านล่างเนี่ยก็จะมีพื้นที่ที่เป็นเก็บของแบบนี้
นี่แหละค่ะ
อยู่ข้างในแบบใหญ่แบบ
ใหญ่มาก
เข้าไปได้เลยนะจริงๆเนี่ยเข้าไปได้เลยเนี่ย
ใช่ เนี่ย
เข้าไปได้อยู่อยู่ข้างในนะเก็บเก็บของได้เลยเออ
ใหญ่มาก
แบบแบบได้จริงๆอ่ะ
ค่ะ
คือถ้าสมมติว่าเป็นคอนโด pet friendly นี่ตรงเนี้ยจะทำเป็นบ้านหมาแล้วก็เปิดประตูไว้ด้านในจุดเด่นของห้องเพดานสูงมันมาอยู่ตรงนี้ครับ
นี่ ความโปร่ง
เห็นไหมฮะ
อันนี้ สี่จุดสี่ห้า เมตร ใช่ไหมคะ
สูงกว่าคอนโดทั่วไปแต่ว่า
ค่ะ
ก็ไม่ได้ถึงกับแบบเขาเรียกว่าอะไรสูงกว่าจนจนเยอะกว่าคอนโดทั่วไปนะ
ค่ะ ปกติหนูเห็น สี่จุดสอง อันนี้สี่จุดสี่
ใช่ใช่แต่สิ่งที่เขาทำอ่ะที่มันฉลาดก็คือว่านี่เขาเพิ่มมานิดเดียวเดี๋ยวมาดูข้างนี้ทุกคนจะเห็นชัดขึ้น
ค่ะ
เห็นไหมชั้นล่างอย่างนี้นะครับเราเห็นบนบนนะครับชั้นสองนี่เรารู้อยู่แล้วก็จะเป็นห้องนอนห้องน้ำแต่นี่เขาเติมชั้นลอยตรงนี้ขึ้นมาครับ
ห้องนอน
เป็นส่วนห้องทำงาน อันนี้ที่ที่เจ๋ง
ซึ่งมันก็เป็น
นะ
pain point ของคนที่ซื้อห้องสองชั้นด้วยนะคะว่า แล้วมันสูงขนาดเนี้ย มันพื้นที่เสียเปล่าหรือเปล่า
ใช่ คือวิธีการคิดของเขาที่นี่ก็คือว่าเราสังเกตบางทีเราดูหลายครั้งอะเพดานสูงเรารู้สึกว่าเราจะทำอะไรกับความสูงนี้ดี
ใช่ <chuckles>
ใช่ไหม
คือต้องเอาบันไดมาปีนเก็บของข้างบนอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
คือเคยคิดเหมือนกัน เออว่าเราจะทำอะไรเราจะทำชั้นเก็บของก็ใช้ยากนะ
ค่ะ
นะพื้นที่ที่มันมีอะครับแล้วก็ยังไม่ได้ใช้คือพื้นที่ในแนวตั้งนี่แหละทำยังไงที่จะเอามาใช้ประโยชน์ในแนวตั้งให้ได้มากที่สุดนี่ครับจุดแรกก็คือเพิ่มพื้นที่ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเราพาไปดูด้านบนกันสักหน่อยนะอ่ะน้องไอเดินขึ้นไปนำขึ้นไปเลย
ค่ะ ได้ค่ะ
นี่ครับที่น้องไอนั่งอยู่นะก็เป็นพื้นที่นี่แหละอเนกประสงค์ขึ้นมา
ค่ะ ใช่ ไว้ทำงาน
ทำทำเป็นแบบมุมพวกของแบบของสะสมของในส่วนตัวก็ได้
อาร์ตทอยไง <chuckles> ตอนนี้กำลังมาแรงเลยนะคะ
ใช่ไหม เออปีนี้ก็จะมีที่น้องก็ทำตรงนี้ได้เอาไว้เป็น showcase ได้หรือว่าแบบน้องเป็นคนเสื้อผ้าเยอะ
เนี่ย ค่ะ ใช่ นี่ตรงนี้ทำเป็น
ใช่ไหม
walk in closet แล้ว <chuckles> ค่ะ
<laughs> เติมเติมเสื้อผ้าตรงนี้ก็ได้ หรือถ้าเกิดเป็นคนทำงานอ่ะคุณก็มีแบบเนี่ย
นี่ไงแบบออกแบบจิวเวลรี่ตรงนี้เป็น
ใช่ไหม เออเออก็คือเป็นมุมส่วนตัวของเจ้าของเพิ่มขึ้นมาแล้ว
ใช่ เป็นบอร์ดของเรา ใช่ค่ะ
space อ่ะมันนั่งได้นะเนี่ยไม่ใช่แบบนิดเดียวนะมันนั่งได้เลย
ใช่ จริงๆก็วางโซฟาตรงนี้ก็ได้ ถ้าเป็นพื้นที่พักผ่อนอีกจุดหนึ่งก็ได้
เออ ใช่ป่ะเออแล้วก็นี่ครับด้านบนสุดครับก็จะเป็น
ห้องนอน
ห้องนอนก็มีเตียงนอนนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นเตียงนอนอย่างเดียวแล้วจบนะบางทีบางที่ก็อาจจะแบบเล็กๆใช่ไหมอันนี้มันมันมีสเปซเยอะเลย
ค่ะตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้าได้ ใช่
มาถึงตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้ก็จะมาทำอะไรได้ทำเนี่ยตู้นี้เขาทำเป็นเหมือนเป็นคล้ายๆแบบตู้เสื้อผ้านะ
ค่ะ
แล้วก็มันจะได้แบบรับกับความสูงห้องนะครับตรงนี้ก็มองวิวข้างนอกได้ด้วยนะและที่สำคัญที่ชอบมากๆ
นี่แหละห้องห้องน้ำค่ะ
ครบเลย
เป็น powder room
มี ห้องน้ำในตัว
ใช
เพ่ราะว่าปกติอยู่ข้างบนเนี่ยถ้าไม่มีก็คือต้องเดินลงไปข้างล่าง
ใช่ค่ะ ต้องโอ้ตาสลึมสลือเดินตกบันไดทำไง <chuckles> อันนี้ก็อยู่ตรงนี้เลย
เออ อ่ะ เห็นไหมเออ
ปลายปลายเตียง
จบนะครับก็คือห้องเนี้ยก็คือว่ามันแก้
ค่ะ
pain point หลายอย่าง
ใช่ค่ะ
นะครับก็คือว่าสำหรับคนที่ซื้อห้องแบบสองชั้นบางทีก็คิดว่าเฮ้ยมีแต่พื้นที่ห้องข้างล่างนะต้องจัดไปเบียดอยู่ข้างล่างโต๊ะทำงานโต๊ะเช่าใส่ทุกอย่าง
ค่ะ
อันนี้คุณแบ่งได้เลย
ใช
มี่โซนสำหรับนั่งพักผ่อนแบบเพดานสูงเต็ม
มีโซนกินข้าว
ๆแล้วก็มีโซนทำงานนะครับก็ในพื้นที่ที่เป็นชั้นลอยเพิ่มขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็อีกโซนนึงก็คือส่วนห้องนอน
พักผ่อน
ซึ่งก็จะมีห้องน้ำในตัวแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีของเยอะเขามีที่เก็บของอีกนะฮะ
ที่เก็บของใหญ่มาก <chuckles>
คือน่าจะเป็นห้องของ เอ พี ที่ทำมาแบบเพดานสูงนี้ที่ผมชอบที่สุดแหละ
ชอบที่สุดใช่
เออมันดูว่ามันมันได้ใช้จริงมันมัน practical มากขึ้นแต่ว่าก็นั่นแหละก็จะเพิ่มมากับว่าเราต้องมีตำแหน่งแอร์ที่มันต้องใช้หน่อย เอออย่างตรงเนี้ยนั่งทำงานก็ต้องมีแอร์ใกล้ๆหน่อยไม่งั้นมันอาจจะร้อนไปก็อาจจะต้องใช้แอร์เพิ่มขึ้น แต่ว่าถ้าเทียบ space ที่เขาเอามาใช้ละจากการจัดสรรพวกเนี้ย
ค่ะ
ทำมาได้ดีมากนะครับ แล้วก็ได้ใช้หลายๆอย่างก็ถ้าใครสนใจห้องแบบนี้บอกเลยว่าหมดแล้ว <laughs> ที่ไปดูมาเมื่อกี้นะ
<laughs> ต้องหวังว่าให้เขาทำเพิ่ม
แต่เออแต่ให้ดูเพื่อที่ว่าถ้าเกิดทีหลังเขามีห้องแบบสไตล์แบบนี้ขึ้นมาอีกนะครับ ก็ก็รีบไปจองกันนะ <laughs> จะได้ไม่พลาด แล้วก็จริงๆแล้วมันก็จะเป็นลักษณะเป็นไอเดียเนาะเวลาเราไปดูห้องต่างๆ ที่มันเป็นห้องสองชั้นที่อื่นอะไรเงี้ยเราก็จะได้เปรียบเทียบกันได้ว่าเออ
ค่ะ
space การใช้งานเขาการออกแบบมาเราใช้ชีวิตอยู่ยังไงมันตอบโจทย์เราไหมนะครับ ก็นี่เป็นเลยพาทุกคนมาดูหน่อยนะ
ใช่ มันจะเหมือนเป็นอีกมาตรฐานหนึ่งเลยนะคะ
ใช่ห้องแบบสองชั้นเนี่ยมันมีมาสักพักแล้ว แต่ว่ามันก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
จากเมื่อก่อนเป็นแบบที่นอนอย่างเดียวอะไรเงี้ยตำแหน่งอะไร
อืมก็เริ่มมีเป็นห้องน้ำขึ้นมาตอนนี้มี
เอออะไรเงี้ยมี space แบบนี้ด้วย
ห้องทำงานขึ้นมาอีก
ถ้าถามว่าทำยากพี่ว่ามันก็คง challenge หน่อยอะคงไม่ได้ทำได้ทุกที่ แต่ว่า
ค่ะ
มันก็จะเป็นไอเดียให้เราได้ดูว่าเออห้องแบบนี้เขาก็มีทำแล้วก็มันเป็น space ที่น่าสนใจนะครับแล้วก็นี่ก็เลยพาทุกคนได้มาดูกันในวันนี้นะฮะสั้นๆสำหรับ
ค่ะ
vlog วันนี้ แล้วก็คราวหน้าจะมีอะไรที่น่าสนใจแบบนี้อีก เราจะพาทุกคนไปดูเช่นกันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็พบกันที่ได้เช่นเคยกับพวกเรา Living Sneak Peek
Living Sneak Peek